รายงานผลการศึกษาดูงานในสภาพจริง การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ในระยะที่ 2 การเรียนรู้ในสภาพจริง ในโอกาสนี้กลุ่ม G9 เพชรเอราวัณ ขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์การนำเสนอการศึกษาดูงานในสภาพจริง วันที่ 23 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 โรงเรียนบ้านเลิศอรุณ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเลิศอรุณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 88 หมู่ที่ 7 ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2513 มีเขตบริการ 4 หมู่บ้าน คือ บ้านเลิศอรุณ บ้านขามพัฒนา บ้านร่มเย็น และบ้านกระทง มีอาคารเรียนจำนวน 3 หลัง อาคารอเนกประสงค์จำนวน 2 หลัง ห้องน้ำจำนวน 4 หลัง โรงอาหารจำนวน 1 หลัง บ้านพักครูจำนวน 1 หลัง และโดมจำนวน 1 หลัง บริบทโรงเรียนมีความร่มรื่น ตั้งอยู่ในเขตชุมชน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเลิศอรุณ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน บริหารงานโดย นายสุริยาทองเพิ่ม จัดการเรียนการสอนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 355 คน โรงเรียนบ้านเลิศอรุณ ขับเคลื่อนโดยนวัตกรรม โค้ชธรรม นำความดี ศรีเลิศอรุณ โดยรูปแบบเลิศอรุณโมเดล เพื่อพัฒนาสู่วิถีพุทธที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านเลิศอรุณ ได้คิดค้นหาวิธีเทคนิคและกระบวนการต่างๆ จนเกิดกระบวนการโค้ชซึ่งมี 3 ระดับได้แก่ พระอาจารย์สอนครู ครูสอนแกนนำ แกนนำสอนเพื่อน และก่อให้เกิดสมรรถนะชาวพุทธ 3 ประการขึ้นมา จากการจัดการศึกษาในรูปแบบ Active Learning คือเรียนรู้จากการกระทำ กล่าวคือ สามารถเป็นผู้นำในการปฏิบัติศาสนพิธีสวดมนต์และปฏิบัติธรรมได้อย่างถูกต้อง จึงเกิดเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้นวัตกรรม โค้ชธรรม นำความดี ศรีเลิศอรุณ
จากโรงเรียนปฏิบัติ วิธีปฏิบัติเป็นเลิศ ซึ่งได้เหรียญทองมากมายครับนี่เป็นโรงเรียนจิตศึกษา
จิตศึกษา
พัฒนาปัญญาภายในว่างงามสู่ความไม่มีดูนะครับ นี่ครับรางวัลชนะเหรียญทองมากมาย
เอาผลงานออกมา present เหรียญทองล้วนๆเลยนะเนี่ย
ครับนอกจากได้จิตศึกษาแล้วต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคุณธรรม
คุณธรรมสท
คุณธรรมสทระดับ 4 ดาวนี่ครับนี่
สี่ดาว อันนี้สูงสุดเลย
นี่ที่เราได้สัมผัสเมื่อเช้าที่เราได้เรียนรู้วิธีการแน
ใช่ครับใช่แล้วใช่
ววิธี
เราได้รับฟังอีก
ครับ นะครับพบกันทั่วไปนะครับวันนี้กลุ่ม G9 เพชรเอราวัณก็ จะพาพวกเราไปศึกษาดูงาน ซึ่งทางโรงเรียนทางได้ จัดนิทรรศการเกี่ยวกับ ผลงานให้เราได้ดูว่ามี อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชม
ซึ่งจุดเด่นของนวัตกรรมนี้ก็คือเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน
โอ้น่าสนใจมาก
คือโรงเรียนก็จัดนิทรรศการนะคะ มีอะไรที่ไม่
ที่เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรที่เรียนของเราด้วยนะครับ
ครับผม ท่านมาพวกเราแล้วนะครับ
ใจ
ครับผม
เรา
นอกจากนั้นเราก็ไปชมนวัตกรรมของท่านอีกนะครับว่าเรานี่ได้เลยครับต่อไปมูลนิธิยุวทูตความดีนะครับ มาดูรางวัลครับวันนี้มากมายเลย
สะท้อนสมรรถนะสามด้าน ด้านวิธีการด้านการสื่อมูลแล้วก็งานปฏิบัติ
นอกจากนั้นมานี่
อันนี้ก็เป็นผลงานเชิงประจักษ์นะคะที่เห็น สะท้อนการปฏิบัติงานและการบริหารงานของโรงเรียนได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ไปค่ะ
ครับต่อไปครับ
ตามมา
ตามมาอีกครับตามมาอีกครับผม
ผลงานยาวๆไปเลยค่ะ
อันนี้ก็มี ครับนี่เป็นผลงานทั้งหมดครับถ้าจะให้นับไม่หมดครับวันนี้
อันนี้จริงๆก็เป็นเยอะมาก
ครับผม ว่าบ้านวิทยาศาสตร์น้อยไม่ว่าจะเป็น
ผู้ประสบภัยมากมาย พบผู้ประสบภัยกลุ่ม G10 หนึ่งคน
วันที่ 27 กรกฎาคม พศ 2567 ศึกษาเรียนรู้สภาพจริง โรงเรียนกระเทียมวิทยา ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนกระเทียมวิทยา โรงเรียนกระเทียมวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ตั้งอยู่ที่บ้านกระเทียม หมู่ที่ 2 ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 19 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2524 มีเขตบริการในตำบลกระเทียม ตำบลสกาด มีอาคารเรียนจำนวน 3 หลัง อาคารอเนกประสงค์ อาคารประกอบ และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ จำนวน 6 หลัง บริบทโรงเรียนตั้งอยู่ในเขตชุมชนชนบท มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก อาทิ ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนกระเทียมวิทยา ปราสาทหมื่นชัย วัดอินทราสุการาม วัดโพสีธาราม วัดชัยมงคล ปัจจุบันโรงเรียนกระเทียมวิทยา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 43 คน บริหารงานโดยนายวายุคนจุลทัศน์ จัดการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 740 คน โรงเรียนกระเทียมวิทยา ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม KTW Model คือกระบวนการพัฒนาโรงเรียนให้บรรลุผลตามวิสัยทัศน์ ได้นำรูปแบบการบริหารจัดการเชิงระบบ ขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ PDCA เป็นกระบวนการพัฒนาโรงเรียนให้บรรลุผลตามวิสัยทัศน์ สร้างผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ครูมีความรอบรู้ ใช้นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ครูมีความเมตตาส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขในการมาโรงเรียน ครูมีความมุ่งมั่นพัฒนา เพื่อเพิ่มศักยภาพในการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานเป็นทีมที่มุ่งสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย มีการฝึกฝนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโอกาสนี้ คณะทีมงานกลุ่ม G9 ขอขอบคุณ นายทวีสิทธิ์มั่นจิต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 นายเดชาการรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 นางปุณิกาจันกลิ่นธีระวงกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถนนชัย และนางสิรินธรวิภาคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุอนโน วิทยากรพี่เลี้ยง ที่ได้ดูแลการจัดกิจกรรมการอบรมพัฒนา อำนวยความสะดวก และให้คำแนะนำแก่ผู้เข้ารับการพัฒนา ในการเรียนรู้ในสภาพจริง จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี คณะทีมงานกลุ่ม G9 หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลที่ท่านได้รับนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจศึกษา ไม่มากก็น้อย และจะเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาต่อไป
ครับผมเพื่อเป็นการขอบคุณวิทยากรพี่เลี้ยงของกลุ่มเอราวัณเพชรเอราวัณนะครับวันนี้ก็ไม่มีสิ่งใดครับมีความเป็นเพชรที่เป็นหน่อไม้ตำเปียงครับ <laughs> หาตำเปียงมาฝาก <laughs> ไหนสับเมื่อเช้านะฮะคือตำเปียงแต่เช้าตรู่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
เป็น